ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์เจ็ด นะครับ ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปยังนครสวรรค์นะครับ รถดีเซลรางคันนำหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสามแปด นะครับ กับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเก้าศูนย์นะครับผม ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเก้าศูนย์นะครับ ต้นทางมาจากชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ รบนศูนย์สี่ห้า อันสตอมหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งหก เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู บ๊ายบายครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดนะครับกำลังออกจากสถานีรถไฟป้ายหยุดรถพญาไทแล้วนะครับ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปยังกบินทร์บุรีครับจังหวัดปราจีนบุรีครับผม ไปแล้ว อันซ่อมหมายเลข สี่สองศูนย์สี่ เครื่องยนต์พิวสติ๊ก กับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามแปดสามนะครับต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปยังชุมทางฉะเชิงเทราครับขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟราชปรารภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องกั้นขึ้นปุ๊บรถสัญจรไปมาปั๊บครับผม สัญจรไปมาตามเคยครับบสนเจ็ด อนยี่สิบเจ็ด อนสิบสอง อนยี่สิบเอ็ด กนเจ็ด รถบำรุงทางนะครับผม อันซ่อม สี่หนึ่งสองเก้า เครื่องยนต์แคท เครื่องยนต์แคทแคทเตอร์พิร่าครับผม กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดหกนะครับต้นทางจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอยู่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ขณะนี้ขบวนที่สองเจ็ดหกวิ่งผ่านสถานีไอ้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟราชปรารภเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จี เอ สี่ห้าสามศูนย์ รถเปล่าอะครับ กลับมาจากชุมทางบ้านภาชี รถดีเซลรางขนำหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามแปด